อันนี้ไปบางบัวทองนะครับผมนะอันนี้ให้กรีดชำแหละไปเลยนะครับผม
กรีดอย่างเดียวกรีดอย่างเดียว
กรีดกรีดอย่างเดียวนะครับ ไกลๆส่งได้นะครับไกลๆส่งได้นะครับผม
อืมสวยไหมดูให้นะ
สวย อีกอีก
น่าจะเป็นไลน์แมนโทรมาเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอแป๊บนึงเดี๋ยวกรีดเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
นั่นแหละ
โอเค ไปไหนจ๊ะ บะ
ลำโพงลำโพงนนทบุรี
นนทบางบัวทองนนทบุรี
ลำโพงนนทบุรีนะครับ
โอเคเก็บค่ารถกับลูกค้านะค่ารถเท่าไหร่พี่พูดเบาๆหน่อย <laughs> หกร้อยกว่าบาทลูกค้า
หกร้อยสามสิบบาท
หกร้อยสามสิบบาท
เนี่ยไกลๆเราส่งให้นะครับผมเพียงแค่ลูกค้าสมัครใจ จ่ายจ่ายค่ารถนะครับผมทุกอย่างมันมีการใช้จ่ายนะมีบริการนะครับแล้วก็มีการใช้จ่ายนะครับผมใช่ไหมวิ่งเปียไหม
โอเค จ้ะ
วิ่งเปียไหมไม่เอานะ
<laughs>
โอเค
โอเค
เป็นลูกเป็นแพ็คเราก็ส่งนะครับผมใกล้ๆคิดตามระยะทางนะครับผมทางร้านไม่มี
อันนี้ไปไหนจ๊ะ
เอ่อสอนอเจเคน้อยนะครับผม
โอเค
ไปทางรอรับสายด้วยนะครับ
จ้า
ยินดีให้บริการนะครับผม โอเคคร
ครับผัมขับรถดีๆนะคะพี่เอ่อเก็บค่าส่งกับลูกค้านะจ๊ะ
บ โทรโทรหาปลายทางก่อนนะครับก่อนออกจากร้านนะครับ
ครับผมครับผม โอเคหนึ่งกล่องเก็บค่าส่งกับลูกค้านะพี่ไปเสรีไทยเนาะโอเคจ้ะขับรถดีๆนะจ๊ะ โอเคแล้วค่ะ <laughs> ไม่เป็นไรเรารอยิ้มนานๆก็ได้
สองร้อยห้าสิบบาทครับ อย่ามาเอาเท้าเล่นนี่ ไม่เอานะนี่เป็นกระป๋องตังนะ
เลือกมาหนึ่งภูเลือกมาหนึ่งภูเอาภูไหนเดี๋ยวแบกไปส่ง สวยมาก นี่ไปไหนจ๊ะเสรีไทยเหรอ
ใช่ครับ
อันนี้ของคุณลุงนภาเสรีไทยนะคะสองภูอ้วนๆจุกๆเลยจ้า โอเค
เกินโลหน่อยก็ไม่เป็นไร แต่น่าจะเลี้ยงเข้าเลย
หนึ่งสองสาม
สวยมาก ใหญ่มากทุกคน โอเค จุกไปเลยจ้ะ ภูนี้หนึ่งโลจ้ะ
กลุ่ม
ไปไหนนะพ่อค้าเสรีไทย คลองกลุ่ม ไม่เบาเหมือนกันนะลูกค้าใจถึง
คลองกลุ่มหรือบุงกลุ่ม ต้อง